เนี่ยฮะสุดจริงเรื่องเทอร์โบต้องเล็กโมดิฟาย โว้ โว้ เอาแล้วเครื่องเริ่มร้อนแล้ว เครื่องเริ่มร้อนแล้ว อ่า เครื่องเริ่มร้อนแล้วเครื่องเริ่มร้อนแล้ว เออ โว้ เออ น่าเสียน้ำมันไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เอาจัดไปลูกพี่ เอา เอาโอ้ย โอ้แรงมากแรงมาก เป็นไงฮะ อ่านี่แหละเขาบอกว่า แรงตามตังพังตามตีนนะครับผม เออเป็นไง ดูย้ายคันมาเลย นี่แหละฮะถ้าถ้าเหยียบกำลังสุดๆแบบนี้นะรับรองว่า กำลังไม่มีตกนะคันนี้บอกเลย โอ้ฮะเต็มใบมีด มาครับผมเดี๋ยวมาชมหกสี่ศูนย์เสียรัน ดันคันนาสักนิดนึงนะครับ ก็ทดสอบรถเนาะ ตอนแรกกะว่าจะไถเอา <laughs> ตอนแรกกะว่าจะไถเอาก็เลยลองขอลองสักหน่อย อืม ยังไงยังไง เนี่ยยางสามสิบสี่นะ โอ้ เป็นไงฮะ สุดยอดไหม เอา ดันสองครั้ง โอ้ <laughs> ย้ายคันมาเลยอ่ะ โอ้แรงเหิน เอาฝั่งนี้ดีกว่า แรงจริงๆ โอ้ โอ้โหสมคำล่ำลือฮะ นี่ฮะลองให้ดูแล้วนะครับนี่ครั้งแรกของการเปลี่ยนยางเลย นะครับ แต่ว่ารู้สึกว่ารถจะวิ่งเร็วมาก โอ้โหสุดจัดจริงๆครับ โอ้วิ่งชนเลยอ่ะ นี่แหละรถแรงใส่ยางใหญ่มันก็ยังแรงเหมือนเดิมนะครับผม แต่ถ้าถามว่ามันอืดไหมมันก็มีอืดกันบ้างนะเพราะว่ามันดันเยอะนี่ ดูดิ <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอด นี่เป็นการลองดันครั้งแรกนะตั้งแต่เปลี่ยนยางมา ก็คลิปนี้จัดให้ เอฟ ซี โดยเฉพาะนะครับขอมา จัดให้นะ ไป เนี่ยครับล้อมันใหญ่ อาการรถมันก็จะอืดๆนิดๆนึง แต่ว่าถ้าเรื่องไถไร่นี่ต้องยกให้เขาเลยครับยางใหญ่นี่ไถได้เปรียบ โอ้ ก็ได้อยู่ <laughs> ดันแป๊บเดียวจะสุดแล้วอ่ะ ตอนแรกแกว่าจะไถเอานะก็เลยบอกว่าจะลองให้ เอฟ ซี ดูหน่อยว่าดันคันนา ดินเปียกๆเหนียวๆอย่างนี้มันจะไหวไหม เนี่ยฮะ <laughs> เรื่องกำลังนี่ไม่ต้องพูดแล้วฮะ อันนี้บอกเลยว่าสุด เอากระแทกไป อ๊บ เอ้ย แรงจริงๆนะรถเสียรันเนี่ย ฮะทีเด็ดเรายังจอดอยู่เลยนน จอดรอ <laughs> ก็แขกไม่ไม่เป็นอันทำงานแล้วก็แขกถ่ายคลิปอีกแล้ว โอ้ โห โอ้แรงแท้ <laughs> อ่ะสุดจริงต้องเล็กโมดิฟายโฆษณาอีก <laughs> เออโฆษณาให้พี่เล็กแล้วนะโอ้แน่นอนแน่นอนฮะ โอ้ความแรง นะฮะสุดจริงต้องเล็กโมดิฟายฮะนี่หุ่นสติกเกอร์ เทอร์โบสองคันนี่พี่เล็ก จัดให้ทั้งสองกันเลยนะครับผม เนี่ยฮะสุดจริงเรื่องเทอร์โบต้องเล็กโมดิฟาย โอ้ โห เอาแล้วเครื่องเริ่มร้อนแล้ว เครื่องเริ่มร้อนแล้ว
ห้างครับเกี่ยวห้างแล้วเสียลั่น
อ่า เครื่องเริ่มร้อนแล้วเครื่องเริ่มร้อนแล้ว เออ โว้ เออ อ่าเสียน้ำมันไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เอาจัดไปลูกพี่
กล้องนี่แรงเลย
เอา เอาโอ้ย โอ้แรงมากแรงมาก บอกแล้วว่าอย่าให้เสียรันของขึ้น เมื่อกี้
เสียลั่นกันแล้วครับกันแล้ว
เมื่อกี้แค่ดันแค่เบาๆนะตอนนี้แกเอาจริงแล้วนะ
แค่ท้ายสติ๊กเกอร์พี่เล็กนะครับ
ขนาดแค่ถ่ายสติ๊กเกอร์พี่เล็กโมดิฟายรถแกแรงขึ้นมาเลยอ่ะเออ โอ้ ปกติแกขับไม่แรงนะพอพอชี้ใส่สติ๊กเกอร์พี่เล็กโมดิฟายก็ รถแรงขึ้นมาทันทีเลยฮะ โอ้ โอ้โห สุดยอดเลยเสียสุดยอดเลยสุดยอด <laughs> โอ้ เป็นไงครับ บอกแล้วอย่าให้เสียแรงของขึ้น อ่ะรับรองว่าคลิปนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เอฟ ซี ที่รอชม ล้อใหญ่ อ่ะ นี่ฮะเสียงดังฟังชัด เนี่ยฮะดันแป๊บเดียวจะสุดแล้วคันนาเนี่ยคันนี้เนี่ย โอ้ นี่ฮะ เอาจริงๆแล้วเอาจริงๆนะ โอ้โอ้โชว์ของแล้วเครื่องร้อนแล้ว เอาจริงๆนะคันนี้แทบไม่ค่อยได้เหยียบคันเร่งนะ มาแล้วมาแล้ว เป็นไงฮะ อ่านี่แหละเขาบอกว่า แรงตามตังพังตามตีนนะครับผม เออเป็นไง รถคันนี้เอาจริงๆก็มันแรงอยู่แล้วนะครับผม ก็เพื่ออรรถรสในการรับชมนะก็นิดนึง ดูย้ายคันมาเลย นี่แหละฮะถ้าถ้าเหยียบกำลังสุดๆแบบนี้นะรับรองว่า กำลังไม่มีตกนะคันนี้บอกเลย โอ้เสียรันจัดให้แล้ว โอ้ฮะเต็มใบมีด เหลือๆเดี๋ยวต่อไป เอฟ ซี ก็บอกว่าใส่ใบมีดแปดฟุตนะเขาเนี่ย <laughs> เอา เอาให้สุดเอาให้สุด เอา โอ้สุดยอดสุดยอด อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พามาชมเสรันทดสอบยางเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ